สวัสดีครับทุกคน วันนี้ขอใส่เสื้อเชลซีมาทำคลิปช่องป๊อปวีระพลเลยครับ เพราะว่าเจ้าลูกชายของผมครับชิชา sad มากเลยฮะ หลังจากรู้ข่าวทีมรักของเขาปลดโค้ชนะครับ นั่นก็คือมาริโซโปเชตติโน่ครับ ตัวไล่ออกนะฮะ แม้ว่าตามข่าวจะบอกว่าเป็น mutual consent คือยินยอมแยกทางกันโดยดีนะครับ แต่ความจริงไม่ใช่หรอกครับ มันคือการโดนบีบออกนะฮะ ทีนี้การว่างงานของเขาเนี่ยมันสะเทือนถึงภาคเหนือของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะแมนยูจะมีโควต้าเพิ่มมาอีกหนึ่งคน หลังจากที่มีข่าวกับแกรมพอตเตอร์ โทมัสทูเคิลรวมถึงแกเรธ เซาเกตเพิ่มโปเชตติโน่ไปได้เลย เพราะคนนี้คือคู่สัมภาษณ์กับเอริก TEN HAG เมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาใช่หรือไม่ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วคุณเอาพอชหรือเปล่าครับ แฟนบอลปีศาจแดง คอมเมนต์กันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ เมื่อวานมีข่าวใหญ่ก็คือทีมชาติอังกฤษประกาศรายชื่อลุยยูโร มาคัสแรชฟอร์ดตามคาดตามฟอร์มฮะ หลุดยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับ รายงานบอกว่าเขาเครียดมากเลยนะครับ มันแน่นอนในคลิปค่ำคืนนี้ครับ แต่ว่า Big News ครับ ผมไปเริ่มต้นจากนักเตะเชลซีกันก่อน ข่าวบอกว่าช็อกมากนะครับ ที่คือจบที่ หกอะครับ ก่อนหน้านี้มันมาจาก สิบสอง ผมเนี่ยดูเชลซีทุกเกม บี จี แมนยู ผมดู full match ตลอดนะ เพราะเชียร์ อย่างเชลซีนี่คือต้องดูเพราะว่าลูกชาย ผมไม่เชื่อเลยนะว่าสิงห์บลูก่อนนั้นเนี่ยจะจบ top สิบ นะฮะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็จบที่ หก ได้ครับ มีเพียงแค่ตารางคะแนนเนี่ยมีแค่วิลล่านะที่ไม่ใช่ top หกเดิมอะครับ แล้วก็แมนยูอยู่ที่ แปด นอกนั้นเนี่ยทั้งซิตี้ทางฝั่งของลิเวอร์พูลรวมถึงอาร์เซนอลมันคือทีมเดิมด้วยกันทั้งสิ้น แต่สุดท้ายเขาโดนไล่ออกนะครับนำโดยโคพาเมอร์บอกกาเฟอร์ กาเฟอร์ก็คือเจ้านายขอบคุณทุกอย่างจริงๆ เพราะคนคนนี้โปเชตติโน่ก็ดูแลมาเป็นอย่างดีให้ยิงโทษให้ยิงฟรีคิก หลังจากนั้นมาดูเอเก้ก็มาครับบอก thank you coach นะครับมิเคเอลมูดริกแม้ว่าดูจะเป็นคนเกลียนๆแต่ก็ไม่ลืมพระคุณนะครับก็ขอบคุณเช่นเดียวกันคูคูเรย่าบอก good luck in the future ขอให้โชคดีในอนาคต เช่นเดียวกับนิโคลัสแจ็กสันเป็นรูปอีโมจิแบบปวดหัวฮะแล้วก็บอกว่า love you coach นะครับนักเตะสิงห์บลูก็ต้องเคว้งอีกครั้งหนึ่งฮะกลายเป็นท็อตโบลี่เปลี่ยนผู้จัดการทีม สี่ คนในรอบ สอง ปีแล้วเอาใจช่วยจริงๆนะครับทีนี้ไปที่คีเลียนเอ็มบัปเป้กันบ้างครับเขาจัดงาน Farewell ฮะ Farewell ก็คือการอำลา มีแขก วี ไอ พี สองร้อยห้าสิบ คนที่ จี จี Restaurant ในประเทศฝรั่งเศส
Tous les gens qui sont ici, je les considère comme des, comme des étrangers, donc ça va être facile de parler
ข่าว ว่า ใน top list ของเขา จริงๆมี President ของ
et d'ouvrir mon cœur à tout le monde.
ฝรั่งเศสด้วยนะครับ ก็คือเอ็มมานูเอลมาครงนะครับ เป็นแขกแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้มา
À donner, c'est
แล้วก็ เพื่อนๆเนี่ยมา
des gens que j'ai envie de remercier du plus profond du cœur.
กันหมดเลยครับมี ถ่ายภาพกับ
Si vous êtes ici, c'est qu'à un moment donné, vous avez influé sur
ช่างภาพ ประจำด้วยนะครับ คนที่เขาสนิทมากๆเลยฮะเอ็มบัปเป้จะมีผู้ชายคนนี้คอยถ่ายรูปให้ตลอด ก็คือคาเรลแกรเวลนะครับ แล้วก็มีลูก้าเอโรนเดสใส่ไม้เท้าวิ่งใส่ไม้เท้าเดินมาเลย รวมถึงเอธันเอ็มบัปเป้น้องชาย คิมเปมเป้ แล้วก็กุ๊กซาว่ามาร่วมงานด้วยนะครับ เขาบอกว่าสุดท้ายคุณแม่เหมือนไปหลุดปากด้วยนะครับ นักข่าวไปถามบอกเอ็มบัปเป้จะไปทีมไหนในอนาคตเหรอ แม่เขาบอกแม่เขาเป็นเอเจนต์ด้วยนะครับ เอาก็ I think you already know it right คือแบบคุณก็รู้อยู่แล้วนี่ไม่ใช่เหรออย่างเงี้ยโอ้ก็แน่นอนน่าจะไปทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับทีนี้ไปดูเสื้อ away เสื้อทีมเยือนของปีศาจแดงในฤดูกาลหน้ากันบ้างครับก่อนหน้านี้พอมันมีข่าวหลุดออกไปอ่ะผมเคยวิจารณ์ว่า เสื้อแดงโอเคนะเสื้อขาวสวยเลย third kit อ่ะแต่เสื้อเยือนอ่ะสีน้ำเงินตอนแรกมองว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเป็นตัว M ยังไม่ค่อยเข้าใจคอนเซ็ปต์เท่าไหร่แต่วันนี้มันมีคลิปหลุดออกมาถ้าเป็นตัวนี้นะที่ผมเอามาโชว์ให้คุณผู้ชมดูนะโคตรสวยเลยฮะเพราะว่าเนื้อผ้าแบบนี้มันใส่แล้วสวยมากๆแต่ยังไม่มั่นใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอตัว Official เนี่ยคือตัว M มันคือตัวแมนเชสเตอร์นะครับอยู่ในบนเสื้อเลยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบที่คลิปออกมานะอันนี้รับรองว่าสวยสดงดงามแน่นอนฮะตัว Away Jersey ของแมนยูไนเต็ดนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้านะครับแน่นอนเหย้าเป็นสีแดง ตัวเยือนเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ตัว third kit เป็นสีขาวและตัวสีขาวสวยมากนั่นเองนะครับนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับช่วงหน้าครับผมจะไปเล่าเรื่องโปเชตติโน่ให้ฟังนะครับวันนี้อาจจะกระทบชิงถึงเชลซีด้วยนะครับว่าอ่ะโดนปลดมาเป็นยังไงและอย่าลืมนะครับว่าโค้ชของเราเองเนี่ยต้องชำเลืองมองแล้วครับโอ้โหซวยแล้วกู เพราะแพ้พอๆกันแต่เขาเขาจบที่หกยังโดนไล่อะแล้วเขาปีเดียวปีเดียว TEN HAG สองปีจะโดน พิจารณาผลงานหรือเปล่าต่อจากเกมที่เจอกับแมนซิตี้ติดตามได้ในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับในที่สุดมันก็มาแล้วครับนั่นก็คือเสื้อ Manchester United Love Unite หรือว่าความเท่าเทียมนั่นเองนะครับโอ้โหมันหายไปยาวนานมากเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับผมบอกเลยว่า มันเป็นตัวที่ผมด่า เมกะสโตร์สโมสรไปไม่น่าจะต่ำกว่าสามครั้งเพราะว่าอะไรครับตัวนี้ผมเคยปล่อยไปเป็นเสื้อคู่ตอนวาเลนไทน์วันแห่งความรักทุกคนจำได้ไหมครับก็คือปล่อยตัวละ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทแต่ถ้าหากว่าซื้อให้แฟนด้วยซื้อสองตัวลดห้าร้อยทีเนี้ยฮะมีหลายคนเลยที่เขาจองไซส์ S แล้วไซส์ M ยังไม่มาเขารอตั้งแต่ วาเลนไทน์อ่ะจนเดือนเนี้ยเดือนอะไรฮะเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับผมนี่พิมพ์ด่าด่าไปประมาณสามรอบแบบบอกเฮ้ย you รับปาก I แล้วบอกให้เอามานะครับล่าสุดนะครับเมกะสโตร์ไม่มีแล้วนะครับมันไม่มีแล้วจริงๆครับเขาก็เลยไปเอา Adidas ยู เค มาติดต่อบอก มันคงโดนผมด่าเลยอ่ะเนี่ยเป็นกล่อง Adidas ประเทศอังกฤษอ่ะส่งมาให้ผมนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ฮะเราเปิดล็อตที่สองได้สักทีนึงครับหลังจากผ่านไปสามเดือนครึ่งครับเสื้อที่โคตรฮิตในประเทศอังกฤษก็คือเสื้อ Manchester United Adidas Love Unite ครับก็คือรักเท่าเทียมเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องมีแตกแยกจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงหญิงรักชาย ทุกคนสามารถเป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดได้หมดและเป็นตัวที่ผู้หญิงชอบใส่เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมได้ล็อตที่สองมาแล้วในรอบสามเดือนครึ่งผมมีไซส์ S ย้ำนะฮะไซส์ M เนี่ยได้มาตัวเดียวแต่ว่ามีคนจองไปแล้วผม เห็นใจเขามากสามเดือนที่เขารอมานะครับไม่อยากจะพูดชื่อขอโทษจริงๆนะครับผมด่าแมนยูไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้มี S L และ เอ็กซ์ แอล เท่านั้นนะครับแล้วประเด็นคือของมีน้อยมากคุณอยากรู้ไหมว่ามีน้อยขนาดไหนผมเทให้คุณดูเลยก็ได้ มีแค่นี้ฮะ มีแค่นี้จริงๆ ก็คือ มีเพียงแค่หกตัวเท่านั้น S L และ เอ็กซ์ แอล ใครอยากได้ตัวละ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าซื้อทันซื้อคู่ สองตัวลด ห้าร้อย บาทเหมือนเดิม ด่วนๆครับ เรื่องราวทั้งหมดค่ำคืนนี้ครับผมจะมาเปิดเผยให้ฟังว่าโปเชตติโน่โดนไล่ออกได้ยังไงผมยังคงย้ำนะครับว่าเขาโดนบีบให้ออกนะฮะไม่ใช่เป็นการที่แบบโอ้โหเต็มใจลาออกเองนะโลกสวยเกินไปนะครับมีอยู่สองข้อด้วยกันต่อจากนี้ไปค้นวงในมาให้นะครับนั่นก็คือข้อที่หนึ่งครับเป็นเพราะว่าเขาแพ้ลิเวอร์พูลในคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศครับเหตุผลเพราะว่าวันนั้นเนี่ยถามว่าใครจัดเต็มกว่ากันก็คือทางฝั่งของเชลซีแน่นอนลิเวอร์พูลผสมลงไปแล้วแบบมีอาการบาดเจ็บเยอะทีนี้ไอ้ช่วง extra time เนี่ยจำได้ไหมครับคล็อปปล่อยดาวรุ่งลงไปคือมหาศาลเลยครับแต่ว่าสุดท้ายโดนเฟอร์จิลฟานไดค์บ่งทางฝั่งของ ท็อตโบลี่แล้วก็เบดัตเอ็กบารี่นะครับซึ่งเป็นสองคนนะฮะที่เป็นเจ้าของร่วมเนี่ยเขามองว่า วันนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องได้แชมป์คือการพ่ายแพ้ลิเวอร์พูลชุดดาวรุ่งเนี่ยเป็นความน่าอับอายและตัดสินใจเบื้องต้นตั้งแต่ตรงนั้นแล้วหลังจากไม่ได้ trophy เพราะวันนั้นก็คือเดินสวนกันด้วยตอนที่รับเหรียญรองชนะเลิศอะว่าจะไล่ออกนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงนะนั่นคือข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองเนี่ย มันมาจากการที่ทีมเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเล่นลูก set piece เชลซีเสียประตูจากลูกตั้งเตะนะฮะเป็นอันดับที่เก้าของลีกก็คือเสียไปสิบเอ็ดประตูและยิงประตูน้อยจากลูก set play เช่นเดียวกันสิบสองลูก นั่นเท่ากับเขาไปจ้างผู้เชี่ยวชาญการเล่นลูกนิ่งจากสโมสรเบรนท์ฟอร์ดชื่อว่าเบราโดคูเอบา นะครับเป็นสิ่งที่ สองข้อนี้ฮะที่ทางฝั่งของ เจ้าของสโมสรเนี่ยไม่เอากับทางฝั่งของโปเชตติโน่ครับไม่เพียงเท่านั้นครับเทเลกราฟรายงานนะครับว่าเชื่อนิ่มๆหลังจากที่จบพรีเมียร์ลีกเนี่ยการได้ที่หก จริงๆแล้วทางทีมเองทั้งสตาฟเองเนี่ยมองว่ามันไม่ได้ขี้เหร่นะครับเพราะเชลซีหล่นไปถึงอันดับสิบสี่ขึ้นมาสิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก นะครับต่ำเอ่ออยู่ต่ำกว่าเพียงแค่ทีมยักษ์ใหญ่ทั้งหลายแหล่มีแค่วิลล่านี่แหละที่ปีนี้มันเซอร์ไพรส์นอกนั้นไม่ว่าจะเป็นสเปอร์อาร์เซนอลแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็คือพวก top six เดิมถูกไหมครับแต่ทีนี้ฮะพอหลังจากที่พรีเมียร์ลีกจบลงไปครับวันจันทร์มีการประชุมมาเกิดขึ้นก็แน่นอนครับทุกทีมมีการรีวิวรอบปีนะครับ เพื่อที่จะประชุมให้ครบอาจจะกลับมาซ้อมวันไหนจะ ตามตารางปฏิทินไปเจอกัน ที่นี่แล้วเดี๋ยวบินไป pre-season ประเทศอะไร ต้องรีวิวซึ่งเขาบอกว่าเทเลกราฟเล่านะฮะซึ่งเทเลกราฟสื่อวงในนะครับเขาบอก สองวันฮะโปเชตติโน่มาประชุมเนี่ยบอร์ดบริหารไม่มีการ ตัดสินใจใดทั้งสิ้นครับคือเกียร์ว่างครับ มีคนเข้าประชุมเนี่ยเป็นผู้ช่วยของเอ็กบารี่สองคน เข้าประชุมแล้วแผนงานจะซื้อนักเตะคนไหนต่อจะวางแผนยังไงฤดูกาลหน้าไม่มีการพูดใดทั้งสิ้นครับเรียกว่าถ้าเปรียบเป็น ภาษาข่าวว่าเหมือนเรียก ตำรวจยศใหญ่ๆเข้ากุอ่ะก็คือมีตำแหน่งแต่ว่าโดนฟรีแช่แข็งแช่แช่แข็งเอาไว้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันจันทร์พอวันอังคารมาโปเชโน่ก็รู้แล้วครับว่าเขาคงไม่ได้รับการต้อนรับจาก บอร์ดและก็เคยตัดสินใจลาออกนะครับบีบทางนี้เพื่อไม่ให้เสียค่าชดเชยทีนี้พอเขาว่างงานอ่ะแน่นอนครับมันกระทบชิ่งมาถึงแมนยูไนเต็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหตุผลว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมย้ำมาตลอดว่าแคนดิเดตของ TEN HAG มันไม่ได้แข็งไงฮะ อ่ะแกมพอตเตอร์เขาก็ล้มเหลวกับเชลซีถูกไหมครับ อ่ะเขาทำทีม ไบรตันได้ดีก็ได้แค่นั้นนะครับเกเรตเซาเกต เซาเกตเนี่ยนะครับผมแยกเป็นสองส่วนคือถ้าหากแฟนบอลอังกฤษเนี่ยยกย่องเขาเพราะเขาก็เก่งพาอังกฤษได้ รอบลึกๆตลอดทั้งในบอลโลกแล้วก็รอบชิงกับอิตาลีในฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ แต่ว่ารอบทั่วโลกอ่ะไม่เอาเขาแน่นอน ถูกไหมฮะแมนยูย้ำว่าไม่ได้มีแค่ในของอังกฤษนะครับทั่วโลกแฟนบอลมองว่าเขายังดูแบบ นิ่มเกินไปก็ไม่เอาจนมาเป็นเคสที่สามกับโทมัสทูเคิลซึ่งทูเคิลก็ร้อนเป็นไฟเลยมันไม่มีความพอดีทะเลาะกับบอร์ดบริหารแทบจะทุกชุดทั้ง เปแอสเช โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาถึงทางฝั่งของสิงห์บลูจนกับบาเยิร์นมิวนิกจริงๆไปสืบดูได้นะ เอ่อทูเคิลทำบาเยิร์นปีนี้ก็แพ้สูสีกับ TEN HAG นะครับเพราะฉะนั้นพอมันมีสามคนนะครับมันตัดสินใจยากครับว่าจะให้คุมทีมต่อหรือจะลองกับไอ้สามคนใหม่นี้ดีแต่พอมี choice ที่สี่ขึ้นมาคือโปเชติโน่ถามว่าทำไม TEN HAG ต้องระแวงครับ ผม <coughs> บอกได้เลยครับเอริก TEN HAG ไม่รู้ตัวแน่นอนนะครับว่าเพื่อนร่วมอาชีพของเขาใครโดนไล่ออกไปบ้างนะครับเพราะแค่โฟกัสในทีมของตัวเองเนี่ยก็ไม่มีเวลาอะไรทำอย่างอื่นแล้วนะครับ การที่มารู้ข่าวแบบนี้มันสะเทือนแน่ๆนะครับก่อนที่จะถึงรอบชิงชนะเลิศจริงๆเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับปีศาจแดงนะเพราะว่าถือว่าสมาธิของตัวกุนซือเองเป็นคนยังไงก็แกว่งนะครับว่าจะรอดปะวะไม่หันไปโอ้โหโปเชติโน่คุมปีเดียวยังโดนไล่ออกเลยนะครับและอย่าลืมว่าเขาคือคู่สัมภาษณ์คู่เดิมที่เราแข่งกันมาเหมือนเวลาเราไป pitching งานนะครับคุณเคย pitching งาน pitching งานก็เหมือนกับ เวลาเอางานไปเสนอแล้วเราเจอคู่แข่งบริษัทหนึ่งที่มันเก่งมากๆแล้วเราเคยชนะมันมาก่อนได้งานนี้ใช่ปะแล้วพอไปเจองานหน้าไอ้คนเนี้ย มันก็ไป pitching กับเราซึ่งมันก็ TEN HAG ก็ต้องกังวลว่าโอ้โหไอ้นี่คือคนที่สัมภาษณ์แข่งกับเขาตอนยูไนเต็ดเมื่อสองปีที่แล้วเลยใช่ไหมครับผมเล่าให้ฟังนะครับว่าวันนั้นทำไมโปเชติโน่ถึงแพ้เอริก TEN HAG นะครับ มีอยู่สองข้อเช่นเดียวกัน วันนั้นนะฮะบอร์ดบริหาร ของปีศาจแดงนะครับ ทั้งตำนานและเซอร์อเล็กซ์ผมพูดชื่ออะไรก็ได้แกรี่เนวิลเท็ดดี้เชอริงแฮมเดอะไวท์ยอร์กหลายๆคนเนี่ยเชียร์พอชเพราะเห็นมากับตากับสเปอร์ แม้กระทั่งเฟอร์กี้เองยังบอกเลยว่าว่าเขาชอบโปเชติโน่นะครับแต่สุดท้ายแล้วครับโปเชติโน่แพ้ TEN HAG ด้วยสองข้อครับข้อแรกคือค่าชดเชยแพงครับค่าชดเชยของ TEN HAG สองล้านครับตอนอาแยกแต่ค่าชดเชยของโปเชติโน่ตอนนั้นเนี่ยสิบล้านครับแมนยูเลยเลือกที่สองล้านและข้อที่สองครับบอร์ดบริหารชุดนั้นเนี่ยนำโดยริชาร์ดอาร์โนและ ไอ จอห์นเมอร์เทอร์ มันมีการพูดว่าอ้าวก็ห้าปีเขาก็ยังไม่ได้กระ trophy กับสเปอร์เลยแล้วเราจะไปจ่ายค่าชดเชยทำไมแพงๆวะก็ไหนๆลองยุคใหม่แล้วก็ลองกุนซือดัชลีกคนนี้ไปเลยก็ทำอาแจ็กซ์ได้เก่งนี่ได้แชมป์แถมเข้ารอบรอง semi-final กับแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะฉะนั้นนั่นคือสองเหตุผลครับหนึ่งคือค่าชดเชยถูกกว่าและสองก็คือโปเชตติโน่ไม่มี trophy นะครับ หลังจากนั้นครับโปเชตติโน่เล่าให้ฟังว่าเขาโกรธสโมสรแมนยูไนเต็ดมากนะครับเพราะว่าเขามารู้ว่า TEN HAG ได้เป็นกุนซือแมนยูจากข่าวครับ โปเชตติโน่เล่าให้ฟังว่าหนึ่งตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่มีการโทรวิดีโอวิดีโอคอลคุยกันมีการสัมภาษณ์มีการพบตัวเนี่ยคุยกันหนึ่งเดือนครับสามสิบวันนะครับแต่พอสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้งานไม่มีการแจ้งใดทั้งสิ้นครับเขา ด่าริชาร์ดอาโนกับจอห์นเมเทอร์สาดเสียเทเสียเลยนะครับว่านี่คือการทำงานของมืออาชีพหรือเปล่าเขารู้จากข่าวว่าสุดท้ายเขาไม่ได้งานแทนที่คุณจะบอกผมสักคำหนึ่งนะครับโปเชตติโน่ตอนนั้นโกรธบอร์ดบริหารแมนยูมากนะครับแต่เล่าให้คุณผู้ชมฟังว่า TEN HAG เนี่ยชนะ ไม่ได้ด้วยฝีมือนะฮะแต่ก็สัมภาษณ์วันนั้น เพราะราคาตัวเองถูกกว่าแล้วก็โปเชตติโน่ไม่มี trophy ในพรีเมียร์ลีกเป็นผลงานของส่วนตัวของเขาเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทางฝั่งของ TEN HAG โดนกดดันแน่นอน ถ้าหากแมนยูมีพอชเข้ามาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตคุณผู้ชมคิดอย่างไรกับประสบการณ์ที่เขามีในฟุตบอลอังกฤษ คุณคิดว่าเขาจะคุมนักเตะแมนยูอยู่ไหม ก่อนหน้านี้เขามีปัญหากับการคุมการแย่งกันยิงจุดโทษที่ชัดเจนมากแต่พอท้ายซีซั่นเขาก็เริ่มที่จะจัดการกับไอเด็กพวกนี้ได้กับแมนยูที่นักเตะอีโก้แบบนี้คุณมองไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ครับก็คือมาคาแรชฟอร์ดหลุดทีมชาตินะครับซึ่ง ถ้าเอาความเป็นจริง คนไม่ได้ดู แมนยูไนเต็ดเป็นประจำก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์เพราะว่าด็อกเตอร์เนี่ยแทบจะเป็นตัวการันตีทางซ้ายเลยคู่แข่งเขาเอาตามตรงก่อนนั่นนี่ก็คือแจ็คกรีลิชคนเดียวนี่แหละและส่วนใหญ่ก็มักจะติดไปสองคนกรีลิชเป็นสำรองแรชฟอร์ดอาจจะเป็นตัวจริงก่อนนะครับแล้วเขาติดทีมชาติมาน่าจะหกสิบกว่าเกมแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือหลุดในชุดสามสิบสามผู้เล่นเลยนะครับไม่ติดตั้งแต่การยังไม่ตัดตัวเลยอะครับมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าตกใจแต่ถ้าคนเป็นแฟนแมนยูก็อาจจะแบบไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรใช่ไหมครับเพราะเขายิงให้แมนยูไปแปดประตูเท่านั้นเองนะครับแล้วเล่นบอลแบบโหสังกะตายมากๆเลยนะครับตอนที่ได้ข่าวว่าเซาเกตไม่เอาแรชฟอร์ดไปยูโรเนี่ยถามในใจลึกๆนะ สับสน ข้อแรกเลยคือโทษทีสะใจ พูดตามตรงว่าเออก็ได้จะได้ดัดนิสัยมันบ้างแต่ถ้าจะให้แบบหูยดีแล้วไม่ต้องไปยูโรหรอกมาคิดอีกทีมันก็นักเตะเราเนาะก็ไม่อยากจะไปทับถมก็แอบเห็นใจเล็กๆแต่ก็จะได้ทบทวนในสิ่งที่ตัวเองมันต้องปรับปรุงนะครับนั่นคือเอ่อความคิดของผมแต่ถ้าเรามาดูจริงๆนะครับเซาเกตก็บอกว่า คือณตอนนี้มันเลือกยากมากมามาคาแรชฟอร์ดถือเป็นหนึ่งในคนที่แบบสำคัญกับอังกฤษมากแต่ณตอนนี้ฟอร์มการเล่นเอาช่วงที่แบบเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเขามีตัวเลือกที่ ดีกว่านะครับส่วนจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยเพิ่งหายเจ็บกลับมาความเข้มข้นในความฟิตมันก็สู้คนอื่นเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นทั้งเฮนโดและแรชฟอร์ดหลุดนะครับทีนี้เรามาดูกองหน้า ของอังกฤษที่ยังไม่ได้ตัดตัวนะครับก็มีทั้งแฮร์รี่เคนโคพาเมอร์ฟิลโฟเดน โอลี่วัตกินบูกาโยซาก้าอันนี้รวมปีกด้วยนะ ใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็คือเหมือนวิงด้วยกันทั้งคู่ไอแวนโทนี่แอนโทนีกอร์ดอนแจ็คกิลิชแม้กระทั่งจาร์รอดโบเว่นเราก็ต้องยอมรับตามตรงว่าตอนนี้ฟอร์มของแรชฟอร์ดมันสู้ใครได้บ้างวะ แม้กระทั่งโบเว่นคูดุสของเวสต์แฮมมันยังสู้ไม่ได้เลยแม้กระทั่งเอเซ่โอลิเซ่ไอ้คริสตัลพาเลซอะปีกในอังกฤษเนี่ยพรีเมียร์ลีกเนี่ยมัน มันมีใครที่แรชฟอร์ดมันดูดีกว่าบ้างเราต้องยอมรับความเป็นจริงถูกไหมครับเราสู้ไม่ได้จริงๆนะครับด็อกเตอร์เองก็ออกมาโพสต์นะครับว่าขอให้ทีมชาติอังกฤษและแกเรธ เซาธ์เกตโชคดีนะครับเพราะเขาเองก็ ติดทีมชาติมาหกสิบเกมยิงไปสิบเจ็ดประตูและก็เล่นบอลทัวร์นาเมนต์มาสิบแปดครั้งแล้วนะครับบอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่ก็คือยูโรบอลโลกยูโรบอลโลกเนี่ยสิบแปดสมัยแล้วนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยอันนี้สิบแปดสมัยน่าจะรวมคอนไอ เนชั่นส์ลีกด้วยนะครับทีนี้คนถามว่าแล้วเอาลุคชอติดไปทำไมทั้งที่จริงๆเขายังไม่มี โอกาสในการลงเล่นในบอลกับแมนยูเลยนะครับเซาเกตบอกว่าอันนั้นคือใส่ชื่อไปก่อนเพราะได้ข่าวว่าชอกำลังเรียกความฟิตอยู่แล้วแบ็กซ้ายอังกฤษตัวเลือกไม่ได้เยอะนะครับก็มีแค่เป็นชีเวลไม่มีไม่กี่ตัวนั่นเองนะก็เลยใส่ชื่อใส่ชื่อมาก่อนแต่ถ้าไม่ไหวก็จะตัดออกจากทีมนั่นเองนะครับแมนยูก็มีติดไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับใน ในครั้งนี้นะครับคอบบี้เมนูติดไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการ เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของสิงโตคำรามครับที่ไม่มีมาคาแรฟอร์ดที่ก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นตัวนำแก่แฮร์รี่เคนเลยนะครับคุณผู้ชมเคอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับช่วงสุดท้ายครับทุกคนวันนี้เราปล่อยเสื้อ Love Unite ครับเป็นสามเดือนเศษที่ด่าเมกะสโตร์ไปสามรอบว่าไม่ส่งมาสักทีหนึ่งเพราะตัวเนี้ยผมปล่อยตั้งแต่วาเลนไทน์สิบสี่กุมภาเป็นเสื้อคู่ที่ผู้หญิงใส่ได้แล้วผู้ชายก็ใส่ดีใช่ไหมครับ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาททีนี้ตอนนั้นเปิดโปรโมชั่นว่าซื้อคู่เนี่ยลดห้าร้อยเหลือแค่ตัวละ สามพัน เท่านั้นเองซื้อไปให้แฟนใส่ใส่คู่กับแฟนได้เลยคนก็สั่ง S ไปรอ M อยู่ M เพิ่งมานะครับก็เลยทำให้ล็อตนี้นะครับไม่มี M จากประเทศอังกฤษนะครับเหลือแค่ S S ยุโรปนะครับใครที่ใส่ M ประเทศไทยก็ใส่ได้ S ยุโรปตอนนี้ผมใส่ S ยุโรปอยู่นะครับแล้วก็มี L ยุโรปกับ เอ็กซ์ แอล ยุโรปนะครับแต่ว่าถ้าใครใส่ไซส์ไทยไซส์ L ก็ใส่ไซส์ L ไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นไซส์ยุโรปแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแนบเนื้อพอสมควรเหมือนกันนะครับเป็นตัวที่สวยมากและผมว่าไม่น่าจะมีล็อตใหม่แล้วนะครับเพราะครั้งนี้ผมก็ยังรอมันเกือบสามเดือนเลยเพราะฉะนั้นรีบไปจับจองให้เลยครับใครซื้อทันนะครับสองตัวลดห้าร้อยบาทเหลือตัวละแค่ สามพัน แต่ซื้อตัวเดียว สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับล็อตที่สองรอนานมาก Manchester United Love Unite จาก Adidas ยู เค นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะครับวันนี้ข่าวใหญ่ก็คือโปเชติโน่กับ TEN HAG คุณผู้ชมเลือกยังไงทำไมถึงเลือกพอชทำไมถึงเลือกเลือก TEN HAG คุมทีมต่อหรือจะเลือกทูเคิลพอตเตอร์แกเรต เซาธ์เกตคอมเมนต์เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับบ๊ายบาย